นนต้นพุ่มต้น,นี่พี่นออ้นนนนองสมเหียวับนี้ปีกมันจะเป็นแับหยาบๆที่ต้นแม่ปีกมันจะเรียบๆสบายดีสวัสดี F4 บรรยาก,กาศตอนแปดโมงพี่น้องเอ้ยหลังจากไปเอาเป็ดเอายังมาแล้วกันเห็นจ <s> ีนายพี่น้องจ <s> ีนายบปกกระไลพี่น้องนี่เห็นคุยแล้วนี่นะจ้าก,การเสียงนี่โอ้ลายพี่น้องคุยบากกระไลพี่น้องนี่คุยจีนายเห็นไหมพี่น้องนี่าบึ้งคุยจีนายพี่น้องคุดจีนายเลยพี่น้องเวันเนี่ยคุดจีน่ามันกันเหาอฮะหาเน้องคุดก็พี่น้อง าให้น<อ> <im sharing> <im> ้องพูดกันนะป้าคลิปนี้นี่บอเคยเฮ็ดมาก่อนเพื่นเราเป็นคลิปแรกแล้วพี่น้องเด้อคลิปแรกแหกหมานเนาะอย่าลืมพักได้พักแซ่แล้วพี่น้องคลิปนี้เนาะคุีน่าเนาะมีสองคูเลยมั้งโอ้ตนึงนะพี่น้องแหลกแหกมานมาเนี่ยได้แล้วมันบอได้ตัวกันแล้วพี่น้องพี่น้องเห็นเราปะเนี่ยเห็นโตแล้วนี่ถ่ายคลิปของซีคุดเนาะเอาเสียกมาสองอันป๊บตัวแห้งป่นี่คุยเลี่ยนกันเลยป่ะดินะตัวเมียดิตัวแม่อีกเลี่ยนกันเลยพี่น้องคุยเนี่ยพุ่นเลี่นเลยนะี่ะ นี่ป้าสองพี่น้องสองสายคนตัวนี้ยังมีอีกคนหนึงม่งมั่อยู่นี่ก็บตัวพูดเลยป้าพี่น้องวันนี้ใส่ชุดที่หน่าเด้ป้าเนี้ยนะโอเคพี่น้องนี่นะมีคุณมาพูดซอยคุณเรื่องอพี่น้องเอาบ้าพี่น้องบ้าสมาเวียกัะใส่ชุดที่หน่าก่อนเลยพี่น้องเอาบริคุดที่หน่ายนี่ป้าหลายปีแล้วพี่น้องซิปพี่เลยทุกอ่ได้คุดที่หน่าเนาะนี่กา่วนเป็นโซนน้ำแห้งที่หน่ายทุกไล่เด้พี่น้องที่หน่าอยู่ให้เอิญว่าจีบ้มเลยพี่น้องเด้อ ยิปโอมอยู่ไห่เนาะลาวจีนายพี่เนาะจีคือกันทำอะไรเนาะคุยเฮืองนี่ก็แม่นบาเบาแม่นบ่ฟาต้องแห้งแล้วป่ะเนี่ยยุ่เฮืองก็แม่พี่เนาะยืนนี่ก็แม่นเลี้ยงก็เลยแล้วป่ะเนี่ยนะพวกเขาทีเลิกพอนั่งฟอยบ่อยบ้าส่วนโซงแม่นบ่โซงโซงโซงอีกนี่ตัวที่ผมได้สัวนี้เลิกโพดปล่อยไปแล้วโอ้โซงโซงพี่เนาะสองตัวนี่ปิดนี่ปิดเต้นนี่มาเลยนี่นี่นี่เลี้ยงเลยเลิกโพดอันนี้นะบอล ีน่าเพ่นองเพชรนะแต่นะจีน่าต้องเที้ยวมเพ็ดดิบเพนองเจเพ็ดดิบนี่บาดใบเขาเนาะกัดหูปอกอะไรงานนี่เตียมกันนี่อีกแล้วไอ้กุ้ยเื่อน้นี่เอามีเป็นเลือดนี่งานจบมามาเห็นบอเออนี่ไก่ทางน้านบอกขยเท่าไหอยู่้าหน้าไหนใช่ขยอยู่ผ้าหน้าไหก็ขยเขาเจ้าน่อ ขวดสูดนี่หมดเออเห็นอยู่ในเห็นขวดเหรอมีซองหูบอเห็นบ่ะซองหูโอ้นี่เกือบซักเลยซักแล้วโอ้โอ้อีเกียงพี่น้องแม่ไข่พี่น้องพี่น้องนี่คุดหุวระบาดซองบักก็ไดไลายพี่น้องขอดีเจวแล้วพี่น้องเออเอ่อพนาะงออจีน่าเนาะคักเลยนี่เห็นบ่อเหรอเห็นบ่อสวนก็เลยสวนบ่อโอ้สวนพี่น้องสกตัว สอดพี่น้องโอ้แข็งอันนี้หูป่ะนี่ตัวหูป่ะนี่ <laughs> ยุอันเดินเดินละหูเอ็นบ่อวยุคนละหูอีกอออ <laughs> แต่ว่ายึดหูเดียว<อ>นี่พี่น้องขานอนนัามกันแบบนี้โอ้นี่พี่น้องไปคอยขุดคอยเบิึงบรรยากาศต้อกันพี่น้องเลยน้องฟองฝ่ายเนาะไปเดรร้ายเดอกพี่น้องบานเท่าบานเท่ากับซ้ำน,นี่พี่น้องคือซ้ำที่เห็นพี่น้องเลยนั่นแหละเอาย่างเพี่นเนาะย่างเบิึง มันต้องมีลายนะยุคแรกของน้ำเบาบนยุคบ้านหน้าของน้ำเบาบักลายน้ำเบานี่ก็แม่นบ่นี่ก็แม่นพี่น้องนี่เกี่ยงแกระแมนบ่เออครับคุยอย่างสี่นี่เห็นไหมไอ้น้ำเบาเห็นโตละนี่ตือนพน้อโอ้ตื่นพี่น้องต้อแห้งแลกกันคุดตื่นสินะมืดมือก็สิได้มื่อนี้เขาบอกเอาลายพี่น้องเอาเพอร์ยูเพอร์กินพี่น้องเลยเอาไว้ให้มันเกิดปีหน้าได้พี่น้องไป วะยูพีข tamam. ึ้นต nice ื่นๆนี่เนาะลวะพี่น้องคุณกรไดพี่กรไดพี่น้องอันนี้ก็ยูแคบหน้าเขาเองพี่นลนลักจัก่ายคลิปเอาเพชรมาัมาอีพีมาเลยนี่บรรยากาศมื่กีคือว่าโบเด์รายเลยพี่น้องเบืง่างยาพุ่งตกเมื่อกี้เย็นๆเมื่อกี้นะอากาศเย็นี่่เราบอก เกลี้ยงเยอเนี่ยเห็นปะเต็มไปหมดเสียอ่ะหูเกลี้ยงเกี้ยงอะไรั้งบ่โอ้พี่น้องหุ่นง่ายเนาะหูเนาะหู้ตรงหูเนาะอยู่บ้านเฮากันห้ากินง่ายสุดเลยสบายเนาะดุเนาะฮะดูให้มันเนาะนี่พี่น้องเบิ่งพี่น้องโอ้พี่น้องเบิึงนี่คุยเนี่ยไปเรียกเรียกกนเลยเลยพี่น้องอยู่บ้านเท่าน่ะมนเจอแล้วจั่วมันเจอทีแ้วห้แสนเอ้าก้างโค้งก็ได้โอ้ แหงก่อนที่นายเนาะีนายนี่แหงเลยุ่ือกใหต้เลืกเลืกอะไรเลือกอึดๆลำพี่น้องนี่หูนึ่งนี่นะนี่โงพี่กระไดโบ๊มาซอนเอาผีไปจกไคุยนึงเนาะนม่ละป้าทรอยคืออะไรนะโดนเหบบนเอสิดโนึงเอันพี่น้องมันเริอมดซอบชีวิตของเรานี่นะเลือกไปเลือกไปแล้วันนี้ยะ ต่อข้าวขอพี่เนอะเฮ้ยสอนมาเบาโอ้สอนสองมัมานใช่ป่ะไข้คณะพี่เน่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ลมวางไข่เนาะสองตอกนี่บ้านนี่คุยหนึ่งเนี่ยเขาคือบ่มานเลยวะนี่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 อยู่นี่คุยหนึ่งเนี่ยได้แล้วเนี่ยเออตัวเดียวตัวเดียวบูเรี่องบน่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่อยู่นี่คุยหนึ่งเนี่ยขุดเลยนี่นี่แหละขุดเลยแหละนี่นี่ โอ้ยต um. um. oh! <laughs> ื่นเลยตื่นเะโอ้ยซ้ำแหงอะนะซ้ำหัวเดี๋ยวบเชื่อเหอเงียบเงียบโอ้บตื่นอืโตแม่บออะไราเลิกเลยไม่มีอีเกียงเลยเงี้อืมเขเลิกจะไม่มีเกียงผนเห็นบบโอ้พี่นองห้องผู้ผู้ม้ถงหน้บ่ เดเรียบร้อยพี่น้องเขาไม่ได้เขาไม่ได้แล้วเยอะโตลอพี่น้องนี่ได้ระบเป็นนี่นะเออแม่นเนาะสายพี่น้องสายเบิ้งเบิ้งคุยที่บ่มีโตพี่น้องเออแต่ละคุยนี่มันมีโตเอาเบิ้งโตมันบ่มีโตนี่เนาะนี่เพราเอินว่า บูมิโตแล้วพี่น้องคันว่าคุยบูมี้เนาะเออคุยเป้งพี่น้องบูมิโตคขันว่าคุยมีโตนี่มันจะอัดมอนออัดมอนลรบบว่ามันมีโตอยู่นี่ยเรื่งพี่น้องพด่นะอันนี้คืพูดเรื่อยนะเมื่อนี้นะพูดเต็มที่เล้วมันจกมันแจ็คมันจกมันแจ็คเนาะมันคือเลือกแขกวานอคุณตกเหตุตกวานอวานอพูดเลื่อยก็เลยนะพูดเดี๋ยวนะเลืกแขกว่า โอ้ปลาถูกวิธีชีวิตพี่น้องไปควรจะไปแย่ห่างอีกบัดนี่นี่คือนนได้แล้วเส่ยนะเนาขาตีจกแจ็คจกแจ็คหนึ่งนี่เรียบร้อยเบานี่เราพี่น้ยยองเบาเรื่องคุดจีน,นยายยาย่ายพี่น้องเดี๋ยว่าคุดจีโฟมพี่น้องเพราะว่าเบาเรื่องจีน่ายพี่น้องนี่นะคาดว่าเขาบุกิดมันมันจะตายเลยพี่น้องเลยเพระมาณหนูเดือนซีเดือนหามันจะตายพี่น้องตายเองเลยพี่น้องแม่เพราะว่ามันจะตายอยู่ในหูนี้เองเลยพี่น้องเลย เดือดซี่เดืนหาเฮาหามผู้ที่มีคมหนุนเนาะประตูแม่เนาะมันไข้มันไข้แล้วว่าเรามันกระตายนี่พี่น้องเลยเดินไปฟังท่านบอกเลยเขาโคตรจะที่เนี่ยกระเบื้องแม้ว่ามันนั่นเลยมันที่สูตรผันเลยนี่คือแบบว่าบางตูเนี่ยมันไข้แล้วมันไข้ลงดินนี่แล้วตัวแม่บางตูเนี่ยมันไข้ลงดินนี่แล้วแล้ววันนี้ตัวแม่ตัวนึงนี่ยมันไข้เลยมันเว้ากันเป็นมื่นๆโตมันมืดโตในตนึงขนาดมันไข้เะเป็นมื่นๆโตเนาะลายพี่น้องลองคิดดูว่าตนึงเนาะมันไข้เป็นมื่นๆโต แล้วปีต่อไปถ้าไข่มืดๆโตัวฟักแสดงว่าแม่นึ่งสามารถฟักเขาเป็นมืดๆโตมืดๆโตวพี่น้องแม่เนาะพี่อนเราเลยแหละมันไข่แล้วมันก็ตายพี่น้องตายตายอยู่ในหู้แล้วพี่น้องวันดึกที่ดันหามันจะตายพี่น้องขุดเรื่อยๆนะเฮาพื่อนขุดเรื่อยๆเนาะวัดขับวันนี้พุ่นบานเฮาการใช่ไหเนี่ยห้าอยู่ห้ากินเพื่อนเราเยเลี้ยงชีวิตเนี่ยต่างๆเนาะห้าปู่ห้าป่าเด้เก็บผักหักมีเด้อยากกินบางฮ้งกินบางฮ้งอยากกินไก่ก็กินไก่พี่น้องแต่ว่าไก่ก็อยาก คือว่าอะไรเพื่อนาโซล่ามินป่าพี่น้องขันมาตีน้เมืองแล้วเนาะเอาไว้จากบ้าลดนโซล่ามินป่าเนียเพื่อนสมป่าบ่ปลางเฮงบ่กเพื่อนเรลาปูลาป่าบ่กก้อยปู้ก้อยป่าที่แหละแต่ว่าชีนายเนี่ยก็ยังบริกินได้พี่อนเราดนได้ชินายเนี่ยเออดนแล้วบริกินดนนะนี่เล่นโตแล้วพี่น้องนี่ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่จะเป็่อนตอนนีเบิ่งดูขนาดงสมเหยียบเพิ่อนเบิ่งนหมตัวแม่ปีกมันจะเรียบๆตัวแม่นี่ยตัวแม่สมผู้ดีสมเพียบพี่น้องเดน สต,นนตัว <ไป S 2> นี้นตัวได้ตัวแม่นี่พี่น้องสมเหยีตัวผู้นี่ปีกมันจะเป็นแับหยาบๆสิตัวแม่ปีกมันจะเรียบๆจำแนกคือ,อตัวนี้นี่มันกำลังไข่อยู่นี่นะมันอาจจะมันอาจจะนะนี่ไข่มันอาจจะเกิดออกไปนั่นนี่อาจจะปล่อยออกไปส่วนนึงแล้วไข่มันนี่อ่าอาจจะบริเวณเต็มท้องเลยนี่แสดงมันตัวตัวนี้นี่มันน่าจะไข่ไปส่วนนึงแล้วนี่ไข่ลงหูนี่แหละพี่น้องต้องจำแนกเลยพี่น้องเด้อจำแนกโอเคพี่น้องตัดถามอีกคุณหนึงพี่น้องตัดถามเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วได้แล้วพี่น้องมาตัดท้าอีกทีนึงพี่น้องป้าเดี๋ยวไล่เต๋อเราพี่น้องหวานนี่นะย่างน้องมารุมเราเด้ดวันนี้นะอันนี้เป็นหูเป้งนี่พี่น้องหูเป้งเนาะพ่อกระไดไลยอยู่ที่เบาเบิ่งพี่น้องเบิ่งขุดขุดขี้น้องขี้นายพี่น้องเลยสิได้กลับน้องเบากลับน้บงวันี้นะขุดบ่เดียวนะพี่น้องได้ได้บ่กกระไลพี่น้องขันขุดแบบเป็นมือสิตั้งมากินก็สวยเห็บป้องสีแด้งพี่น้อง เขี่ยมกลับพี่น้องมาเอาเป็ดเอาไกล้หล่ะครับพูดจีนอ๊อกจีน่าอย่างเดียพี่น้องเลยใชได้ไร้บ้างเฮาน่ะโอ้ได้ไร้เติมบนางนยุยายุยเนาะไปเยี่ยมพี่น้องเลยไปพูดจีนอกจีน่าอย่างเดียวก็สู้มาผักขวนพี่น้องเดินนั่นแหละปามือนอันนี้เอาหาเป็นวิธีชีวิตเดลยพี่น้องหาหาอยู่หากินตามธรรมชาสตร์เลยพี่น้องอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นแบบเป็นยญ้ามือเป็นระดูมันทั้งนึงพี่น้องปีนึ่งมีเขาเดียวแด้วพี่น้องพูดจีน่าปีนึ่งมีเขาเดียวพี่น้องจีน่าเนี่ย ช่วงเมนจะเป็นช่วงยามหนาวพี่นอ้องะยามหนาวกี่หน้ามันจะตกเดือนหนึ่งเดือนสอง,ดสองเดือนสิบสองอะไรพี่นเะเขา้าเดูหนาวเออเกี่ยมสิเขาแล้วดูหนาวพื่นเานาะมันมันตก